บทที่ 5 ครูกายแก้ว ขอเล่าย้อนไปในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 ฉันได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ที่จะขอสงวนชื่อสถานที่เอาไว้ ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฉันมีเวลาว่างหลายวัน และไม่มีแผนจะทำอะไร จึงคิดถึงน้องสาวที่สนิทคนหนึ่ง ที่เขาเคยบอกว่ากำลังจะไปปฏิบัติธรรม ฉันจึงขอตามเขาไปด้วย โดยที่ยังไม่รู้ว่าที่นี่เป็นอะไรยังไงอยู่กินยังไง ฝึกปฏิบัติกันยังไง รู้ก็แค่ข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นว่าไปกี่วัน ห้ามใช้โทรศัพท์อะไรประมาณนั้น และโดยนิสัยของฉันที่เวลาตัดสินใจทำอะไร มักจะไม่ค่อยคิดมาก เพราะถ้าคิดมากหาข้อมูลเยอะ มันจะไม่ได้ลงมือทำสักที ฉันจึงเป็นคนประเภทที่ไปตายเอาดาบหน้า วันแรกที่ไปถึงฉันก็มีอาการแพนิคผุดขึ้นมา ทำเอาฉันตกใจมาก เพราะไม่มีความรู้สึกแบบนี้มาหลายปีแล้ว คือก่อนหน้านี้หลายปีมาแล้วในสมัยที่ฉันยังเป็นสาวนักธุรกิจที่ทำงานทางโลกหนักๆ ฉันเป็นคนขยันมาก ฉันทำงานเยอะ ทำงานหนักและพักผ่อนน้อย งานของฉันต้องแก้ปัญหาเยอะ เพราะเป็นงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ จนทำให้ฉันกลายเป็นคนมีอาการกลัวภาวะเสียงโทรศัพท์ เพราะเมื่อไหร่ที่มีเสียงโทรศัพท์ แสดงว่าต้องมีปัญหาในการงาน และต้องมีคนเหวี่ยงวีนใส่ฉันแน่ๆ ฉันทำงานนี้อยู่หลายปี จนทำไม่ไหว เพราะมีทั้งอาการแพนิคและเบื่อหน่ายแบบสุดขั้ว พอเลิกทำอาการแพนิคก็หายไป จนกระทั่งวันนี้วันที่มาถึงสถานปฏิบัติธรรมวันแรก หลังจากที่ถูกเก็บโทรศัพท์แล้วเข้าห้องส่วนตัว ฉันได้ลองอ่านดูตารางการปฏิบัติและกฎระเบียบต่างๆ อยู่ๆอาการแพนิคก็ผุดขึ้นมา จนฉันต้องลงไปหาพี่ๆห้องพยาบาลถามว่ามียาแพนิคไหม พี่เขาบอกว่าไม่มี ซึ่งก็แน่ละคงไม่มีที่ไหนมีหรอกนอกจากโรงพยาบาล แล้วฉันเองก็ไม่เคยกินซะด้วย ไม่รู้ว่ายาแก้แพนิคเป็นยังไงด้วยซ้ำ แล้วฉันก็จำใจเดินเข้าห้องแบบหงอยๆ แล้วมาพิจารณาว่าทำไมถึงเป็น ก็พบตัวกระตุ้นก็คือ สภาพความเป็นอยู่ กฎระเบียบต่างๆ ตารางการปฏิบัติ การปฏิบัติตัวในระหว่างที่อยู่ที่นี่ ทุกอย่างมันอยู่ในกรอบในระเบียบเข้มงวด และโหดมากสำหรับฉัน ผู้ที่เคยมีชีวิตอยู่แบบอิสระเสรีอย่างที่สุด อยากไปไหนอยากทำอะไรยังไงได้หมด แถมเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ถูกบังคับถูกสั่งไม่ได้เลยแม้แต่น้อย คนที่เคยมีอิสระอย่างที่สุด กลับถูกจับไว้ในกฎระเบียบที่เข้มงวดมากๆ อาการถูกขัดใจมันเลยแสดงตัวออกมาเป็นแพนิคนั่นเอง มันคืออาการไม่ยอม ฉันไม่ยอมทุกข์ ฉันไม่ยอมอดทนต่ออะไรที่ฉันไม่ชอบ อะไรประมาณนั้น ฉันเข้าใจดังนั้นอาการเลยทุเลาลง แล้วฉันก็พยายามผ่อนคลายหายใจเข้าออกช้าๆ ทำใจให้สงบลง จึงหายจากอาการแพนิค แต่ว่ายังไม่หายจากความทุกข์ใจที่ถูกขัดใจ ยังมีอาการดื้อดึงดันเล็กน้อย แต่ก็ยอมทำตามกฎระเบียบได้เป็นอย่างดี ที่นี่ทุกคนต้องนอนในห้องคนเดียว แล้วห้องที่นี่ก็อับๆเล็กๆมืดๆ มันเหมือนคุกเลยสำหรับฉัน หน้าต่างบานเกล็ดอากาศไม่ค่อยระบาย ไม่มีลมพัดเข้าออก แถมมีกลิ่นน้ำเสียตลอดเวลาอีกด้วย บรรยากาศในห้องน่ากลัวนิดหน่อย บวกกับความกลัวผีเล็กๆน้อยๆของฉัน ทำให้ฉันนอนยากเข้าไปอีก เพราะฉันเป็นคนประเภทคนเห็นผี โดยเฉพาะในตอนที่หลับตาลง หรือตอนตกภวังค์กำลังจะหลับ ภาพวิญญาณต่างๆที่อยู่ในสถานที่นั้นก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นพรึบพรับ ทรมานมากเวลาที่ฉันต้องไปนอนที่อื่นหรือตามโรงแรมต่างๆ ถ้าสถานที่นั้นพลังงานดีเป็นผีดีก็รอดตัวไป แต่ถ้ามีผีเกเรเยอะล่ะ ก็งานเข้าละทีนี้ แต่ยังไงฉันก็ต้องพยายามนอนเพราะต้องตื่นตีสี่ ในคืนแรกฉันนอนไม่ค่อยหลับ ถึงหลับก็หลับไม่สนิท แต่ก็หลับตาไว้ได้อยู่ ตอนหลับตาลงก็ไม่เห็นอะไรแปลกๆ ไม่มีพลังงานอะไรน่ากลัว ไม่มีความหลอน ก็ยังคิดว่า เออที่นี่ก็ดีนะ พลังงานใช้ได้ไม่สกปรก เขาทำยังไงกันนะไม่ให้มีสัมภเวสีเลย เจ๋งเหมือนกัน ฉันคิด ซึ่งโดยปกติแล้ว ผีและสัมภเวสีจะเยอะมากตามสถานปฏิบัติธรรมและวัด เพราะมาขอส่วนบุญจากผู้ปฏิบัติ หรืออีกกรณีถ้าพลังงานสกปรกที่มีสัมภเวสีเยอะ เหตุจะมาจากคนที่นั่นบริเวณนั้นคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี หรือมีของสกปรกของไม่ดี จึงสร้างและดึงดูดสัมภเวสีชั้นต่ำเข้ามา ในระหว่างกลางดึกไม่รู้ว่ากี่โมงแล้ว ฉันลุกไปเข้าห้องน้ำ พอออกจากห้องน้ำ หางตาฉันก็เหลือบไปเห็นชายหญิงคู่หนึ่ง ที่ยืนทับซ้อนกันอยู่ครึ่งตัว พวกเขายืนอยู่ข้างๆห้องน้ำในห้องนอนฉัน เป็นลักษณะเงาเงาจางๆ บางๆ แต่ก็ชัดพอจะเห็นได้ว่าเป็นผู้หญิงและผู้ชาย ทั้งสองยืนซ้อนกันครึ่งตัวจนเกือบจะหลอมรวมกันเป็นร่างเดียว แต่พลังงานของพวกเขาไม่น่ากลัวเลย ไม่ทำให้รู้สึกกลัว ไม่รู้สึกหลอน พอพวกเขาเห็นฉันเดินออกมา พวกเขาก็พูดพร้อมกันว่า ไม่ต้องกลัวนะ พวกเราป้องกันผีไว้ให้หมดแล้ว อ่ะ ขอบใจ ฉันคิดในใจอย่างสลึมสลือ แล้วก็คิดได้ว่า เอ๊ะ ก็ใช่ ที่นี่ไม่มีผี แล้วพวกเธอล่ะเป็นอะไร พอคิดได้อย่างนั้นฉันก็ตกใจกลัวนิดหน่อย บวกกับรู้สึกขำอยู่นิดๆว่า เออนะ ผีมาบอกว่าไม่ต้องกลัวผี มันฟังดูตลกดีแฮะ เหมือนพวกเขาได้ยินสิ่งที่ฉันคิดแล้วรู้สึก พวกเขาก็เลยรีบหายไปทันที คงไม่อยากทำให้ฉันกลัวละมั้ง แล้วหลังจากวันนั้นฉันก็ไม่เห็นพวกเขาอีกเลย คืนต่อมาฉันเริ่มปรับตัวได้แล้วนิดหน่อย วันนี้เริ่มหลับได้แล้ว ในขณะที่กำลังตกภวังค์หลับ ก็มีคนมาทักอีกแล้วละสิ คืนนี้เป็นคู่ตายาย คุณตาพูดกับฉันว่า สวัสดี ตาชื่อ จุดจุดจุด แล้วคุณยายก็พูดว่า สวัสดี ส่วนยายชื่อ จุดจุดจุด ทั้งสองยิ้มให้ฉันอย่างเป็นมิตรและดูอบอุ่นมาก พูดแค่นั้นแล้วทั้งสองก็หมุนตัวหายไป ฉันก็นึกได้ทันที อ้าว ชื่อคุณตาคุณยายรวมกันแล้วมันคือชื่อของสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นี่นา ทำไมช่างลงตัวหมอเหม็งขนาดนี้นะ แล้วก็รู้ได้ในทันทีว่านี่คือคุณตาคุณยายเจ้าที่เจ้าทางแน่ๆ ท่านมาทักทายอย่างเป็นมิตร ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี และฉันก็ผล็อยหลับไปอย่างสบาย คืนต่อมาฉันมีสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นทั้งคืน มันเหมือนอาการที่กายหลับแต่จิตตื่น มันจะคล้ายๆความฝัน แต่เรารู้ตัวตลอดเวลา รู้ว่าเราไม่ได้หลับ แค่ร่างกายไม่ขยับ เพราะร่างกายหลับอยู่ สิ่งที่เห็นคล้ายภาพนิมิต แต่เราไม่ได้เข้าสมาธิ ไม่ได้ตกภวังค์หลับ มันเป็นการเห็นด้วยจิต มันเป็นสภาวะที่จิตตื่น แล้วเราได้ไปรู้ไปเห็นตามที่จิตมันเคลื่อนตัวไป สำรวจสิ่งต่างๆในมิติของพลังงานที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า เป็นมิติระดับพลังงานที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังของสสารต่างๆที่เราเห็นและจับต้องได้นั่นเอง ในคืนนี้จิตฉันเหมือนถูกเรียกให้ออกไปสำรวจสถานที่แห่งนี้ จิตฉันล่องลอยไป อาการเหมือนการบินการลอยจริงๆ ไม่เห็นตัวไม่เห็นร่างกายตัวเอง จิตมันลอยไปสำรวจบนภาคพื้นดินของสถานที่ แล้วก็ลอยเข้าไปในอาคารต่างๆ สำรวจในอาคารเสร็จแล้ว มันก็ค่อยๆลอยมุดลงไปใต้อาคาร ลอยลงไปไม่ลึกมาก ก็พบห้องโถงขนาดใหญ่ จากพื้นถึงเพดานสูงประมาณตึก10ชั้น พื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณสนามฟุตบอล แล้วจิตฉันก็บินรอบๆรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์อะไรสักอย่างในห้องนี้ รูปปั้นนี้ใหญ่มากๆ เป็นสีบรอนซ์เงินเงาวับ จิตบินวนสำรวจรอบสิ่งนี้ ตั้งแต่ล่างขึ้นบน วนไปวนมา จนถอยห่างออกมาดูก็พบว่า นี่คือรูปปั้นของชายแก่คนหนึ่งที่หน้าตาดุดันน่ากลัว มีเขี้ยว นั่งในท่าขัดสมาธิ รูปปั้นนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเงาวับเนียนไร้ที่ติ ดูคล้ายนักบวชหรือฤาษีสไตล์ปีศาจอะไรทำนองนั้น นี่คือครูกายแก้ว จิตฉันพูดขึ้นมาบอกตัวเอง โอ้โห เหนือความคาดหมายมาก ทำไมครูกายแก้วถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ จิตฉันคิด แล้วจิตฉันก็คุยกับครูกายแก้วทั้งคืนในคืนนั้น ครูกายแก้วพูดขึ้นว่า สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิด สิ่งที่คิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มี องค์กรแสงสว่างอาจจะต้องขับเคลื่อนด้วยความมืด บุคคลทำความดีอาจจะต้องมีพญามารอยู่เบื้องหลัง แต่ความมืดก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่เป็นเสียทีเดียว พญามารก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่เป็นเสียทีเดียว ความมืดเป็นเชื้อเพลิงเป็นฐานพลังให้เกิดแสงสว่าง พญามารก็เป็นเชื้อเพลิงเป็นฐานพลังงานให้คนทำความดี ไม่มีความมืดก็ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีความชั่วก็ไม่มีความดี โดยเฉพาะองค์กรใหญ่และคนที่ต้องทำภารกิจใหญ่ จำเป็นต้องใช้พลังงานมหาศาล เป็นพลังงานที่เข้มข้น กล้าหาญ เข้มแข็ง ดุดัน ชัดเจน แข็งแกร่ง ยึดมั่น ยืนหยัด อดทน ไม่หวั่นไหว จัดการได้ เอาจริงเอาจัง ซึ่งพลังงานลักษณะนี้มีอยู่ในจิตวิญญาณภาคมืด เช่น ยักษ์ อสูร ปีศาจ มาร ซาตาน และอื่นๆ กลุ่มพลังงานเหล่านี้จะมีทักษะความสามารถในการจัดการที่สูงกว่าพลังงานด้านขาว ทำให้องค์กรและผู้คนที่ใช้ฐานพลังงานภาคมืดเป็นนั้น จะมีพละกำลังสูงกว่าองค์กรทั่วไป และสูงกว่าปุถุชนทั่วไป จะกำราบสัมภเวสีต้องใช้ผีใหญ่กว่าปราบ จะกำราบยักษ์ต้องใช้อสูรปราบ จะกำราบปีศาจต้องใช้พญามารปราบ จะกำราบพญามารต้องใช้ซาตานปราบ เป็นต้น องค์กรนี้ที่เจ้ามาเยือนเป็นองค์กรด้านจิตวิญญาณ ทำให้ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องวิญญาณ ซึ่งวิญญาณส่วนใหญ่บนโลกค่อนข้างทุกข์ทน อาจจะเข้ามารบกวนผู้ปฏิบัติ อ๋อ มิน่าล่ะสถานที่แห่งนี้ถึงไม่มีสัมภเวสีมารบกวนเลย เข้าใจละ ถ้าไม่ใช่พลังงานแกร่งระดับจอมปีศาจนี่ก็คงรับมือเหล่าสัมภเวสีไม่อยู่แน่ๆ ถ้าใช้แต่พลังงานภาคความเมตตา รับรองสัมภเวสีจอมเกเร คงเข้ามาป่วนจนผู้ปฏิบัตินอนลำบาก ฝึกลำบากแน่ๆเลย โดยเฉพาะใครที่มีประสาทสัมผัสที่ไวคงอยู่ยากมาก แล้วคนที่เป็นเจ้าของหลักสูตรและผู้จัดการองค์กรนี้เขารู้เรื่องนี้ด้วยไหมคะ ฉันถามครูกายแก้ว มีเพียงผู้เริ่มคนแรกเท่านั้นที่รู้ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจได้ยาก และเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยาก ต้องใช้ทั้งสติ ปัญญา ปัญญาญาณ และคุณธรรมในการทำความเข้าใจ คนที่เข้ามาทำงานต้องได้เข้าใจแค่เพียงว่าตนกำลังทำความดี ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าแท้จริงกำลังทำงานให้ใคร ใครอยู่เบื้องหลังองค์กรนี้ ไม่เช่นนั้นจะเกิดความวุ่นวายและสับสน จนไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ต่อไปหากเจ้าต้องการสร้างองค์กรให้ในการฝึกผู้คน เจ้าจะขอใช้ฐานพลังงานเป็นข้าก็ย่อมได้ พลังครูกายแก้วจอมปีศาจแบบข้าสามารถเคี่ยวเข็ญผู้ฝึกได้อย่างดุดันโหดเหี้ยมไม่ประนีประนอม เอาจริงเอาจัง และยังสามารถหาเงินให้องค์กรได้มากอีกด้วย ถ้าใช้ฐานด้านขาวเจ้าจะไม่สามารถหาเงินเข้าองค์กรเจ้าได้เลย เจ้าจะได้แค่เศษเงินประทังชีวิตและองค์กร เออ ขอบคุณค่ะ แต่ไม่ดีกว่า ตั้งแต่ได้เห็นการฝึกของคนที่นี่ ในใจฉันก็สงสารผู้คนที่ต้องมาฝึกด้วยวิธีที่ทนทุกข์ทรมาน จนฉันคิดว่าฉันจะต้องหาวิธีการช่วยผู้คนให้ตื่นรู้บรรลุธรรม ได้ด้วยวิธีการที่เรียบง่าย ที่เป็นธรรมชาติ ที่เป็นด้านเบิกบานสว่างสดใส ฉันรู้สึกว่ามันจะต้องมีแน่ๆ ฉันแค่ต้องบรรลุการรู้ในขั้นตอนเหล่านั้นให้ได้ในสักวัน ฉันรู้สึกว่าวิธีการของที่นี่ค่อนข้างโบราณเกินไปแล้ว ข้อดีก็มีอยู่เยอะฉันยอมรับ แต่ฉันเห็นว่าคนรุ่นใหม่นี้ไม่เหมือนคนโบราณ คนรุ่นใหม่มีความเป็นปัจเจกค่อนข้างสูง มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองอยู่มาก นั่นแสดงว่าคนรุ่นใหม่น่าจะเหมาะในการเรียนรู้เชิงปัจเจก คือได้มั่นใจในการเลือกเส้นทาง เลือกอุปกรณ์ในการเดินทางด้านจิตวิญญาณด้วยตนเอง นำทางตนเองได้ เลือกการฝึกฝนแบบปัจเจกได้ และทั้งหมดมันจะอยู่บนเส้นทางของความพอดีอย่างเบิกบาน และอย่างเป็นธรรมชาติ คือการฝึกตามธรรมชาติของคนคนนั้น ไม่ใช่แบบตึงเครียดฝืนใจ ทนทุกข์ทรมาน ฝืนความเป็นธรรมชาติของคนคนนั้นเกินไป ฉันขอเลือกเส้นทางอย่างพอดีพอดี เหมาะสมกับคนเป็นรายๆไปจะดีกว่าค่ะ ก็ดีนี่ ครูกายแก้วตอบ แต่เปลี่ยนใจอยากใช้พลังข้าเมื่อไหร่ก็บอกได้เลย ข้าพร้อมเสมอ เอาละ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อน เจ้ากลับไปได้แล้ว ตอนนี้เจ้ารู้จักข้าแล้ว ต่อไปหากเจ้าต้องการสนทนากับข้าก็สามารถกำหนดจิตส่งถึงข้าได้ทันที ฉันไม่ได้ตอบอะไร แต่ในฉับพลันก็กลับมารู้สึกอยู่ที่ร่างกาย ร่างกายมีอาการสะดุ้งเล็กน้อย คล้ายตื่นจากภวังค์แต่ไม่ได้ลืมตา แค่รู้สึกว่าตอนนี้อยู่ที่ร่างกายแล้ว ฉันนึกทบทวนเหตุการณ์เมื่อสักครู่ พยายามจดจำบทสนทนาที่เกิดขึ้น ทบทวนแบบท่านอนหลับตาทั้งอย่างนั้น ไม่นานฉันก็ผล็อยหลับไป พอตื่นมาฉันก็ยังจำเหตุการณ์เมื่อคืนได้อย่างชัดเจน แล้วก็คิดว่า เอาละตั้งแต่วันนี้จะลองตั้งใจฝึกหลักสูตรของครูกายแก้วสักหน่อยสิ จะดูว่าหลักสูตรของจอมปีศาจจะทรมานสักแค่ไหนกัน แล้วก็จริงๆนั่นแหละ ฉันรู้สึกทรมานจริงๆ อึดอัดสุดๆไปเลย เพราะต้องนั่งสมาธิเกือบทั้งวันทั้งคืน ที่นี่ห้ามการทำกิจกรรมทุกชนิด ห้ามพูดกับใคร ห้ามสบตาใคร ต้องนอนคนเดียว ต้องอยู่กับตัวเองแบบจริงจังสุดๆ ที่นี่จะมีแค่การนั่งสมาธิ กินข้าว และนอนแค่นั้น ไม่มีกิจกรรมอื่นให้ผ่อนคลายเลย ทุกกิจกรรมมันตึงมันเครียดไปหมด ถูกบังคับทุกอย่าง ห้ามเอาของอะไรเข้าไปนอกจากเสื้อผ้าและของใช้อาบน้ำเท่านั้น กิจกรรมที่ทำให้ฉันรู้สึกสนุกได้บ้างก็คือ การได้ยินเสียงฝนและเสียงตุ๊กแก แต่ข้อดีของการฝึกแบบนี้ก็คือ เราจะได้ยินเสียงความคิดตัวเองชัดมาก จนคิดได้ว่า เออ เรานี่ก็มีความคิดชั่วร้ายใช่เล่นเลยนะ และก็มีอารมณ์ที่เอาแต่ใจดื้อรั้นซุกซน ไม่ต่างกับปีศาจน้อยๆเหมือนกันแหละ นี่สินะเลยต้องมีจอมปีศาจมากระทุ้งปีศาจน้อยของเราออกมา ไม่งั้นเราก็หลงตัวเอง นึกว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีอยู่ร่ำไป